เออ ก็มาจับอาจารย์อีก ทีนี้ว่าก็เลยว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็บอกมาจับแต่พี่น้องตัวเองเนาะอาจารย์ก็ว่าอย่างนี้อ่าอันนี้คือความฝันนะ ความฝันเมื่อคืน ความฝันจะมาอีกแน่นอน อืม
พอรู้ไหมครับว่าจะ
ฝันต่องวด
งวดนี้อาจารย์ เดี๋ยวรอให้ใกล้ๆวันดีกว่า
อืม
ใกล้ๆมาอันนี้แต่ก็คือเราก็บอกในเรื่องของความฝันไป
ฝันก่อนกันเนาะ
อันนี้ความฝันก่อน
ครับครับ
แต่ยังไม่อาจารย์ยังไม่ไม่ฟันธงว่า ยังไม่สรุปว่าจะให้ตัวไหน
เป็นที่รอนะครับรอด้วย
เราเพิ่งออก
รอนะครับรออาจารย์เพิ่งออกเมื่อวานนี้เองเนาะ
อ่า
ศูนย์เก้านี่กระดาษศูนย์เก้าอยู่ข้างหลังเออเอามานั่นปั๊บ
อาจารย์เอามาแล้ว
ถ้าใครอยากจับความฝันอาจารย์จะจับได้
อืม
อันนี้เห็นไหม เน้นอาจารย์ให้เน้นเลย
ตัวเก่าเลยครับไม่เขียนหมายเดิมเดิมเลยครับวงกลมเลย
อ่าชุดอันนี้งวดก่อน
เม็ดเดียว
ที่ผ่านมาเลย
งวดที่ผ่านมา
สด
สดสดร้อนร้อน
เม็ดเดียวเดียวครับ
เม็ดเดียว
รวยทั้งประเทศ
รวยทั้งประเทศไม่ได้เสียละอันนี้รวยทั้งประเทศละ
แต่ก่อนเสียวนะครับอันนั้นน่าจะเสียวเสียวอันนี้รวยเลย
อันนี้รวยแล้ว ก่อนหน้านั้นเสียว อืม
เข้ามารับชมนะคะ รอติดตามเด้อนะคะ
ติดตามรอติดตาม ติดตามคำว่ารอได้ทีเด้เดี๋ยว
นี่ปลดหนี้หลายคนมากเลยงวดนี้
มีคนนี้ได้เยอะเหมือนกัน
ลูกศิษย์ปลดหนี้กันทั้งอำเภอสำโรงทาบเลยในอำเภอตลาดสดจางเขาบอกว่าถูกจน ถูกกันจนได้ปลดหนี้นะ
จ้ะ
แล้วก็บ้านที่อาจารย์ไปบวงสรวงอาจารย์เขียนให้ในหน้าในหน้าผากเลย ให้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเต็มๆเลย
เต็มเต็มไม่ต้องกลับเลยเขียนให้ในหน้าผาก อ่าไปบ้านเสม็ดคนบ้านเสม็ดถูกทั้งหมู่บ้าน แล้วก็อาจารย์ก็ดีใจที่เขาถูกกันเนาะ
แล้วชาวบ้านสองแก้วล่ะคะอาจารย์
ก็ถูก ถูกกันบ่ถึงจะรักหัว
ก็ถึงจะรักหัว
นี่ถูกหมดเลย ใช่ถูกกันหมด
อาจารย์ฝันก็ฝันดีด้วยหลังจากออกเก้าแล้วมาฝันว่า
ก็
เห็นศพนะครับ
งวดเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์นั่งสมาธินั่งสมาธิเนาะนั่งวิปัสสนากรรมฐานหลับตาลงไปแล้วก็นั่งสมาธิประมาณไปสักประมาณสักสามชั่วโมงได้ มันขึ้นเลขเก้าศูนย์เก้าขึ้นมาเลย ขึ้นเลขเก้าศูนย์เก้าขึ้นมาให้อาจารย์เห็นแล้วก็เก้าสอง ทีนี้ก็ปรากฏว่าเลขเก้าศูนย์เก้าเนี่ยอาจารย์เห็นอยู่แล้วแต่อาจารย์ยังไม่บอกใคร อาจารย์ก็เลยมานอนฝันทีเนี้ยมานอนฝันว่าได้ขับรถคันนี้ไปรับพระแล้วพอดีพระองค์นั้นน่ะ ที่อาจารย์ขึ้นไปรับเนี่ยอยู่บนเขาพออาจารย์ไปส่งที่วัดไหนไม่รู้เขาบอกทะเบียนเนี่ยสวยนะ เขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
มันทำไมก็เลยว่าเลขเลขนิมิตของอาจารย์เนี่ยมันตรงกับไอ้ เลขที่อาจารย์ นั่งสมาธิได้
ค่ะ
อาจารย์ก็เลย สรุปไปเลยก็คือศูนย์เก้ายังไงก็มา
ค่ะ
อืม
รถเบียนรถของอาจารย์ด้วยค่ะ
ใช่
เรียนรถที่ฝันเต็มเต็มสอง
สองงวดติด
สองงวดติดเลย
รถอะ
ครับ
แล้วก็สองวันที่ที่ผ่านมานั่นถึงเราเจาะไม่เข้าแต่เน้นเข้านะ
เก้า
ครับ
ค่ะ
เน้นเข้าก็ถือว่านี่เป็นงวดที่เก้า
งวดงวดที่เก้านะครับ
ใช่ไหม
ครับ
หรืองวดที่สิบ
งวดที่เก้าเพราะแปดมันงวดแล้ว
อ๋อ
ก็เข้าอยู่นะแต่
อ่าอ่า
เข้ายังไม่ตรง
ก็มันเข้าอยู่งวดนี้อาจารย์บอกว่าให้เน้นที่หก
หก
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีหก
หก
หกอยู่หลักสิบแต่ก็คือมันออกหกหนึ่ง
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็คือ
คือเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเข้าเลยงวดนี้ก็คือ อันนี้เลยแล้วก็ฝากคนลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ท่านใดที่จะมาลงนะสิทธิอาจารย์ ก็ให้มาได้ทุกวันอาจารย์ก็อยู่บ้านตลอด
ตามนะคะตามอาจารย์นะคะเกาะ
อืม
รอเด้อนะคะ
อาจารย์เลย
กดไลค์กดแชร์ให้
ทดสดทั้ง
ถ่ายทอดสดอยู่ด้วยค่ะตอนนี้สดๆเลยค่ะ
หมดทุกช่องค่ะ
สดสด
ช่อง
ก็เนี่ยแหละก็กดไลค์กดแชร์เด้อให้กับทางทุกช่องที่มาถ่ายอาจารย์เป็นกำลังใจให้เพื่อ เป็นกำลังใจให้เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็จะได้มาถ่ายอาจารย์ก็จะได้ไม่ได้พลาด อาจารย์คิดว่ามาอีกแน่นอนงวดนี้ อืม
มาแน่นอนอาจารย์
วันนี้ ค่ะมาแน่นอนเพราะอาจารย์ฝันดีบอกจับไว้
มาแน่นอน เขาจับไว้แล้วดวง
แน่นเลยนะจับไว้แล้วค่ะ
เออ
อาจารย์ฝันว่าจับ
มันอาจารย์ให้หวยแบบนี้แหละถูกมาตลอด
ไว้แล้ว
นั่นแหละมันก็มีธรรมดาเราก็ ต้องยอมรับเรื่องการเสี่ยงโชคไป
ค่ะ
แต่อาจารย์คิดว่างวดงวดนี้ที่จะถึงสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย ที่ยังไงก็เข้าแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ก็จะมาอีกแน่นอนหวยที่อาจารย์แล้วก็ถูกกันเยอะด้วย
จ้ะ
รวยข้ามประเทศค่ะอาจารย์ตอนแรกอาจารย์บอก
รวยทั้งโลก
ตอนแรกอาจารย์บอกรวยทั้งประเทศนี้ไม่ใช่ทั้งประเทศค่ะทั้งโลก
ทั้งโลก
ทั้งประเทศ
เพราะว่ามีญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันอังกฤษ
ก็รวยไปด้วย
อ่าแล้วก็ฮอลแลนด์
ค่ะ
ครับโอ้
ค่ะรวยข้ามโลกเลย
ก็ ก็อยู่อ่าอะไรเกาหลี
ค่ะ
เกาหลี
เออเกาหลี ก็ถือว่ารวยทั้งประเทศรวยทั้งโลก
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละ
รวยทั้งโลก
อืม แล้วก็งวดหน้าเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกเลยว่า หวยเนี่ย ไม่ไปไหนหรอกอยู่ใกล้ๆตัวอาจารย์นี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสรุปให้แต่อาจารย์จะเน้นแล้วก็ให้ให้หวยใช่ไหม ถือว่าคือเพื่อไม่ให้เป็นการพลาด อืม
ให้กว้างๆหน่อยนะครับอาจารย์
อ่าได้ให้กว้างๆแล้วก็ไม่มี เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
คือสุดยอดสุดยอดค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะนั่งสมาธินะคะไม่ได้ไม่ได้
งวดนี้ค่ะนั่งสมาธิค่ะ
ทำอะไรเนาะก็คือแค่นั่ง
ค่ะ
อืม
ภาวนาสมาธิ แล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาชัดๆแน่นๆเนาะ
ค่ะ
อืม อาจารย์เห็นเลยแล้วเก้าอยู่หลักหน่วย งวดนี้เก้าอยู่หลักหน่วยศูนย์อยู่หลักสิบจนวินาทีสุดท้ายลูกศิษย์ ถามมาเลยว่า อาจารย์คะหนูขอสรุปแบบ อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่คือเขาคืนมาหมดอาจารย์ก็ไม่อยากพูดเนาะ
ค่ะ
เขาคืนมาหมด เขาไม่กล้า
ค่ะ
เออมันร้องไห้เลยนะ ก็สงสารมันอยู่ ใครจะไม่ร้องไห้เนาะสามสี่เงิน
ค่ะ
ลงทุนเยอะนะเขาคืนน่ะ
ครับ
อืม เงินล้านนะไม่ใช่เงินแสนเนาะ
จ้ะ
ครับ
อืม
หลักล้านเลย
หลักล้านเขาคืนมาหมดเลย
ล้านนะคะหลักล้าน คืองวดนี้นะคือปลดหนี้กันได้หลาย
เขาไม่ปล่อย
หลายคน
หลายคนมากๆงวดนี้
หลายคน อืมปลดหนี้กันเยอะ
ค่ะ
ลูกศิษย์มาหาเนี่ยอาจารย์ถามว่าหนี้สินเยอะไหมเยอะเขียนให้ในหน้าผากเลยศูนย์เก้า
ค่ะ
<laughs> เขาก็หัวเราะกันมองหน้ากันหัวเราะอาจารย์ก็บอกไม่ใช่เรื่องหัวเราะนะ
จ้ะ
ถ้าหนี้สินเยอะอาจารย์เขียนให้ในหน้าผากเลยถ้ามาหาอาจารย์ถึงที่นี่ คุณกล้ามา อาจารย์ก็กล้าให้
ค่ะ
อืม
กล้ามากันกล้าให้นะครับ
กล้าให้
ค่ะเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงนะคะนะ อ่า เอฟ ซี อยู่ไกลนี่คือมาเสริมดวงมาเปิดดวงนี่ทำแทนได้ไหมคะอาจารย์
ก็ทำทำแทน
จ้ะ
ก็ทำได้ถ้าใครที่มาไม่ได้ก็ส่งรายชื่อมาในการเสริมดวง
ค่ะ ค่ะ
ส่งรายชื่อมาส่งวันเดือนปีเกิดมานะครับเนาะ
วันเดือนปีเกิดมาได้
ครับ
ค่ะ
ส่งมาแล้วก็ติดต่อกับ YouTube นี่แหละ
ค่ะติดต่อกับช่อง
ค่ะ
ติดติดต่อกับเจ้าของช่อง
พอดี
ค่ะเจ้าของ
จ้ะพอดีมี
เออ
ช่อง
เอฟ ซี ถามว่าทำแทนได้ไหมเขาอยู่ไกลแอดมินก็ไม่รู้ก็เลยว่าต้องมาด้วยตัวเองก็เลยว่าอย่างนี้
อืม แล้วก็อาจารย์ฝากไปนิดหนึ่งนะ ให้ระวัง ในเรื่องของเพจปลอม
ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
ที่อาจารย์ไปเจอเพจปลอมของอาจารย์แซมนี่เยอะมาก
เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเพจปลอมนี่คือจะชักชวนเข้ากลุ่ม แล้วก็ไปเล่นหวย
แล้วโอนเงิน
แล้วโอนเงิน
ค่ะ
อันนั้นคือเพจปลอมนะ
เห็น
ค่ะ
คือของจริงของอาจารย์แซมเนี่ยจะไม่มีการเข้ากลุ่ม
ค่ะ
แล้ว
ทางไลน์มีไหมอาจารย์ทางไลน์กลุ่ม
รายกลุ่มไม่มี
ไม่มีไม่เงิน
ไม่มีเก็บเงิน
การคือของปลอมตรงนี้
ของปลอมอย่างเดียวคือของจริงจะอยู่ใน
ค่ะค่ะ อาจารย์เพจอาจารย์
อาจารย์
เพจของอาจารย์คือ
ค่ะ
อาจารย์ฐานพัฒน์ พิมพ์สุภากุลเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่า แต่ใครที่อันนี้ก็ติดตามในช่องแต่อย่าไปหลงเชื่อ การหลอกเข้ากลุ่มอะไรเด็ดขาดคืออาจารย์จะไม่มีเพจอาจารย์จะไม่ได้เล่นเองอย่าคิดว่าเป็นอาจารย์นะ
ค่ะ
ถ้าเห็นเพจว่าอาจารย์แซมสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือปลอมหมด
ค่ะ
พวกนั้นจะเป็นอาจจะหลอกเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปแทงหวย
ค่ะ
ไปแทงหวยอันนี้ระวังให้ดี
หรือไม่ก็เรียกเก็บเงินก่อนเข้ากลุ่ม
ๆเรียกเก็บเงินก่อนเข้ากลุ่ม
ครับ
อย่าแอบอ้างอย่าไป
แอบอ้าง
การ
อ่าเป็นการแอบอ้าง
แอบอ้างอย่าไปตามนะครับ
ให้ระวังดีๆเพราะว่าไม่ใช่อาจารย์
ค่ะ
คือเป็นการสร้างเพจแต่อาจารย์เจอมาเพจหนึ่งนั้นเพจใหญ่มากมีคนติดตามเกือบหมื่นละตอนนี้ ตัวนั้นก็ไม่ใช่อาจารย์เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นก็ไม่ใช่อาจารย์
ก็
ครับ
ต้องระวังถ้าเจอนั่นคือไม่ใช่อาจารย์แน่นอน
ค่ะ
คือถ้าเราจะเจออาจารย์ได้ก็นี่แหละก็มีการมาถ่ายนี่แหละคือนี่อาจารย์ถ้าใครเหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาอาจารย์หนู มีอะไรเราก็ติดต่อกับทุกช่องมาเดี๋ยว
ครับ
ก็จะเป็นการแล้วก็มาให้อาจารย์เองอะไรอย่างนี้คืออย่าไปหลงเชื่อการเข้าเพจเข้ากลุ่ม
ค่ะ
นอกเหนือจาก อ่า YouTube แล้วคงจะไม่ใช่นะครับอาจารย์เนาะ
ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือไม่ใช่เพจจริงๆของอาจารย์ คือ Facebook ที่เล่นจริง ๆ ก็คือเพจของอาจารย์เล่นจริงคือ ฐานพัฒน์พิมพ์สุภากุล
ค่ะ
อืม
คือดูดูที่ ผู้ติดตาม
อืม
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามนะ
ในเพจของอาจารย์
มีประมาณผู้ติดตามสี่หมื่นคน
ครับในงวดวันที่สิบหก
ค่ะ
สามหมื่นเกือบสี่หมื่น
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมอาจารย์
ตัวนั้นเนี่ยของจริงที่อาจารย์เล่นอยู่อาจารย์เล่นเอง
อาจารย์แซมจะปล่อยตัวไหนกันนะครับผมพิมพ์รอไว้เลยนะครับทุกคนทุกท่าน
ชื่อว่าฐานพัฒน์พิมพ์สุภากุล
หลังจากเข้า
อืม
ศูนย์เก้า ตรงๆเลยนะครับอาจารย์แซมเกาะแก้วนะครับ
เป็นชื่อของอาจารย์เลยแหละชื่อชื่อของอาจารย์เอง
พิมพ์รอไว้เลยนะครับผมในงวดวันที่
เป็นชื่อของอาจารย์
สิบหกกุมภาพันธ์
แล้วก็เพจปลอมของ
สองพันห้าร้อย
แอดมินทุกคนก็มีปลอมเยอะ
หกสิบเจ็ดอาจารย์แซมเกาะแก้ว
ปลอมเยอะเหมือนกันเนาะ
ผมทำยานาปลอมมีแต่สดสด
นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง
เขายังค่ะ
ถ่ายทอด
การกดติดตามนะครับ
อยากออกกล้อง
กล้อง
ถ่ายทอดสดนี่คือของ